สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับอัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดต by จานตองนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เข้าสู่นัดที่ เก้า แล้วนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มจากคู่แรกนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับหลังเบรกทีมชาติก็เตะก่อนเพื่อนเลยนะครับเปิดบ้านแอนฟิลด์นะครับเอาชนะเอเวอร์ตันไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ คู่ต่อมานะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเปิดบ้านเสมอกับลูตันทาวน์ไปสองประตูต่อสองนะครับ อีกคู่นะครับนิวคาสเซิลก็ยังร้อนแรงเหมือนเดิมนะครับเปิดบ้านอัดคริสตัลพาเลซไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้าน ดวลกับไบรตันนะครับคู่นี้เป็นบอลที่น่าดูมากคู่หนึ่งแห่งยุคสมัยนะครับ ซิตี้ก็เอาชนะ เอเวอร์ตันไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่ต่อมานะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านอัดเบิร์นลีย์ไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ อีกคู่นะครับบอร์นมัธนะครับเปิดบ้านแพ้กับวูฟแฮมตันไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ และคู่บิ๊กแมตช์ประจำนัดที่เก้านะครับเชลซีนะครับเปิดบ้าน เสมอกับอาร์เซนอลไปสองประตูต่อสองนะครับทั้งที่ เชลซีนำก่อนถึง สองศูนย์ นะครับแต่ว่าก็ปิดจ็อบไม่ได้นะครับอาร์เซนอลก็ยังมี แรงฮึดในการฮึดสู้ตีเสมอได้นะครับ และคู่ดึก เออโทษทีครับ และคู่คืนวันจันทร์นะครับคู่ ฮอตแนมฮอตสเปอร์นะครับเปิดบ้าน เอาชนะฟูลแลมไปสองประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหฮอตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็ยังร้อนแรงเช่นเคยนะครับ ครับเรามาดูสรุปตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับ หลังจากผ่านไปแล้วเก้านัดนะครับฮอตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ก็ยังร้อนแรงนะครับเอาชนะถึงเจ็ดนัดเสมอสองแล้วก็ยังไม่แพ้ทีมไหนนะครับ มีอยู่ยี่สิบสามแต้มนะครับ อันดับสองนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่งเจ็ดนัด ยังไม่เสมอใครนะครับแล้วก็แพ้สองมียี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ ลำดับสามอาร์เซนอลนะครับ ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับ ชนะหกเสมอสามนะครับมีอยู่ยี่สิบเอ็ดแต้มเท่ากับซิตี้นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับอยู่ที่สี่นะครับก็ยังตามจ่าฝูงอยู่สามแต้มนะครับหกนัด เอ่อเก้านัดชนะหกเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ ทีมที่น่าจับตาก็เป็นอันดับห้านะครับ วิลล่านะครับโอ้โหปีนี้ แข่งไปแล้วเก้านัดชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สองมีอยู่สิบเก้าแต้มนิวคาสเซิลก็ตามมาแล้วนะครับ มีอยู่สิบหกแต้มนะครับแมนยูนะครับขยับทับ ครึ่งล่างมาอยู่ครึ่งบนแล้วนะครับอยู่อันดับที่แปดนะครับ แข่งเก้านัดมีอยู่สิบห้าแต้มแล้วก็ จ่าฝูงแดนใต้ที่เขาแซวๆกันครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ใน ตารางครึ่งบนแล้วนะครับ ก็คือเชลซีนะครับ แข่งไปแล้ว เก้า นัดชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สาม มีอยู่ สิบสอง แต้มก็ดูกันยาวๆนะครับสำหรับฤดูกาลนี้เพิ่งผ่านไป เก้า นัดนะครับ ก็เหลืออยู่ ยี่สิบเก้า นัดเลย โดย ยี่สิบเก้า นัดเลยนะครับ ครับผม และนี่คืออัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดตมาจารย์ต่อนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาตรงนี้ลงพบกันครับ สวัสดีครับ